สมุนไพรไทยใกล้ตัววันนี้ กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก อยากจะแนะนำใบย่านางให้ได้รู้จักกันค่ะ
วันนี้นะคะสำหรับรายการผักพื้นบ้านอาหารเป็นยากับสมุนไพรไทยอย่างง่ายๆที่มีตามครัวเรือนบ้านเรือนทั่วๆไปนะคะปลูกได้ตามริมรั้วรวมทั้งปลูกในกระถางในบ้านเรือนยังได้เลยนะคะก็ขอนำเสนอใบย่านางค่ะ ใบย่านางเป็นพืชล้มลุกนะคะปลูกอย่างง่ายๆแล้วก็โตเร็วด้วยแล้วก็ให้สรรพคุณทางยาย่านางจะเป็นพืชตระกูลเย็นค่ะจึงมีสรรพคุณในการดับพิษร้อนถอนพิษไข้รวมทั้งสารไซยาไนด์ในพืชผักต่างๆตรงนี้ย่านางก็จะสามารถถอนพิษ ต่างๆเหล่านี้ได้ถ้าใส่ในแกงหรือในกลุ่มของอาหารที่มีรสขมเช่นแกงหน่อไม้ก็จะช่วยทำให้รสชาติของอาหารดียิ่งขึ้นค่ะแต่สำหรับในวันนี้เราจะนำเสนอเมนูน้ำย่านางค่ะ เรามาดูวิธีการปรุงน้ำย่านางกันเลยนะคะง่ายๆค่ะขั้นตอนแรกนะคะสำหรับใบย่านางก็ขอให้ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่นได้เลยนะคะ ในระดับต่อไปนะคะก็คือใส่น้ำลงไปค่ะ เมื่อปั่นได้ละเอียดดีแล้วนะคะเราก็นะคะนำมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะโดยการกรองนะคะกรองจากน้ำปั่นนี้นะคะ จากนี้เราก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะซึ่งมี กลิ่นหอมแล้วก็รสชาตินะคะที่น่าจะหวานพอดีพอดีนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ สำหรับน้ำผึ้งที่ใส่ไปนะคะก็จะทำให้รสชาติของน้ำย่านางนะคะมีรสชาติที่กลมกล่อมรวมทั้งน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะทำให้รับประทานอาหารได้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ
และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่หมายเลข 029510292 นะคะ